สวัสดีครับผมอดิศักดิ์บรรพตนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับที่ผมจะเอาเรื่องในอดีตเรื่องในวันวานนะครับมาเล่าให้กับ เพื่อนๆทุกคนได้รับชมรับฟังกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะเล่าเกี่ยวกับเรื่อง วิธีการหางานของคนในอดีตนะครับว่า คนในสมัยโบราณนะครับ เขามีวิธีการหางานกันอย่างไรบ้างนะครับต้องย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อนนะครับสมัยนั้นนะครับอินเทอร์เน็ตความเร็วช้ามากนะครับก็ไม่มีเว็บไซต์ในการหางานนะครับไม่สามารถจะ สมัครงานผ่านเว็บไซต์ได้นะครับเต็มที่ก็คือส่งอีเมลไปนะครับแต่ว่า วิธีการหางานของคนสมัยก่อนนะครับวิธีการหางานเขาจะทำอย่างไรบ้างครับวิธีแรกนะครับก็คือเขาต้องไปตามองค์กรต่างๆหรือตามบริษัทตามโรงงานทั่วไปนะครับ เพื่อไปกรอกใบสมัครที่สถานที่นั้นๆนะครับอันนี้ก็เป็นเสียค่าใช้จ่ายพอสมควรนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือไปตามบอร์ด information ต่างๆตามนิคมอุตสาหกรรมตามบริษัทต่างๆครับอันนี้ก็ต้องเดินทางไปเหมือนกันก็เสียค่าใช้จ่ายเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับก็ไปจด ไปดูตามหนังสือพิมพ์นะครับไปดูตามหนังสือจัดหางานต่างๆนะครับก็ไปซื้อมานะครับแล้วก็มาดูรายละเอียดนะครับถ้าหากใครต้องการอยากทำงานบริษัทดีๆนะครับบริษัทดังๆก็ต้องไปซื้อหนังสือพิมพ์ต่างชาติหรือว่าตัวหนังสือพิมพ์ที่เป็น ดังๆที่มีราคาแพงๆนะครับก็จะมีค่าใช้จ่ายพอสมควรนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการหางานของคนสมัยก่อนนะครับก็ลำบากพอสมควรนะครับไม่เหมือนสมัยนี้ที่ว่ามีอินเทอร์เน็ตนะครับมีเว็บไซต์ในการหางานง่ายในการสมัครงานมากเลยนะครับแค่กรอกรายละเอียดเข้าไปในเว็บไซต์ของเขาแล้วก็กดคลิกนะครับก็เรียบร้อยนะครับสามารถสมัครงานได้ยังไงก็อยากจะฝากน้องๆไว้นะครับว่า วิธีการหางานสมัยนี้ ง่ายและก็สะดวกสบายมากกว่าสมัยก่อนเยอะนะครับยังไงก็ ขออวยพรให้ทุกคนนะครับได้งานดีๆทำกันนะครับแล้วก็สมหวังดั่งที่ต้องการปรารถนาทุกประการนะครับขอบคุณมากครับยังไงฝากติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับผมจะเอาเรื่องราวอะไรบ้างในอดีตมาเล่าให้กันฟังอีกก็ฝากติดตามกันไปด้วยเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับ